หิวข้าวหิวกินข้าวยัง
ยัง
เส้นผมดูปิวสวายเปลือกตาสะท้อนแสงไฟมันทำให้ฉันคลั่งไคล้หลงไหลใน เธอ ทำได้แค่มองและยิ้มแอบคิดบางอย่างในใจจะเกิดอะไร ถ้าจะชวนเธอไปที่ที่เส้นขอบฟ้า นั้นมีเพียงแสงรำไร จะเร็วเกินไปไหม ถ้าจะกุมมือเธอไว้แนบกาย เธอไม่เร็วไปนะอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตามที่มีลมหายใจจะเร็วจะช้าก็อยากจะรู้ว่าในคืนนี้จะขอให้เธอได้จำเอาไว้ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้าย เราจะเดินไปพร้อมกัน กินกายจะมีความหมายบอกเล่าเรื่องราวมากมายได้เป็นคนสุดท้ายฝันก็กลายเป็นจริง กระซิบบอกเธอว่ารักสัญญาว่าจะไม่ทิ้งให้เป็นผู้หญิง ของฉันแค่คนเดียวที่เส้นขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสี เทาๆจะปลดปล่อยความเหงา ให้ใจเราแนบใจกัน ถ้าไม่เร็วไปนะอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหายใจจะเร็วจะช้าก็อยากจะรู้ว่าในคืนนี้จะขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้าย เราจะเดินไปพร้อมกัน
มึงจะมองอะไรนักหนาเนี่ย
เอาก็มองมึงผิดตรงไหนน่ะปกติกูก็มองหน้ามึงทุกทีเล่นเสร็จอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้เลยเหรอ
เดี๋ยวหวั่นไหวครับไม่ชอบ
หวั่นไหวเหรอ
แต่พี่น้องตัวเองนะ
ไข่แข็งไข่แข็ง นี่ฉายาคิ้วไข่แข็ง
รู้จัก รู้จักพี่น้องท้องชนกันไหม
ท้องชนได้ไงมึงจะฟาดงางช้างหรือไงน่ะ
หืม
มึงจะฟาดงาช้างกันหรือไงน่ะ
ไม่ท้องกูใหญ่ไง
อ๋อท้องชนกันไม่เป็นไรกูไม่มีท้อง
อืม ผมมี
อะไร
ทีแพ็กตอนนี้ขึ้นมาสามก่อน
ทีแพ็คขึ้นมาสามเหลือสาม
เหลืออีกสาม อืม
อ๋อไม่ผ่อนใจเอา
อืม